พระคาถาขอขมาเทวดาประจำตัวพระคาถาบทนี้จะทำให้เทวดาเมตตาเอ็นดูช่วยเหลือจะกระทำการงานอันใดก็ประสบผลสำเร็จลุล่ลวงไปได้ด้วยดีมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายได้รางวัลใหญ่ๆมาแบบไม่ตั้งตัวราวปฏิหารเป็นที่รักใครเอ็นดูของคนและถวยเทพเดินทางไกลๆก็ปลอดภัยราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรค การงานการเงินคล่องตัวค้าขายทำธุรกิจการค้าก็ได้กำไรเทพทเทว,วดาจะช่วยเหลือทั้งทางตรงและทางอ้อมมีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดสายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พขวะโตอารหาโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขะคโตอารหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพรหมเทวาอินทะเทวาอังคะเทวาอาคันตุกะเทวตาครุขะเทวาพาลีชัยยะมังคลาอาจาริยังอาจารยะเทวามุนีสิทธิ มาตาปิตุโรอโรคเยนะสุขเขนะจะักมามิหังสาธุสาธุสาธ,สาธุอิติสุข,ขะคขโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพรหมเทวาอินทะเทวาอังคะเทวาอาคันตุกะเทวตาครุขะเทวาพาลีชัยยะมังคลาอาจาริยัง อาจารยะเทวามุนีสิทธิมาตาปิตุโรอโระเยนะสุขเขนะจะักมามิหังสาธุสาธุสาธ,สาธุอิติสุข,ขะคัโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพรหมเทวาอินทะเทวาอังคเทวาอาคันตุกะเทวตาครุขะเทวาพาลี ชัยยะมังคลาอาจาริยังอาจารยะเทวามุนีสิทธิมาตาปิตุโรอโรคเยนะสุขเขนะจะกมามิหังสาธุสาธุสาธ,สาธุอิติสุข,ขะคขโตอรหังพุทโณทโมพุทธายะปทวีคงคาพรหมเทวาอินทเทวา อังคเทวาอาคันตุกะเทวตาครุขะเทวาภาลีชัยยะมังคลาอาจาริยังอาจารยะเทวามุนีสิทธิมาตาปิตุโรอโรคะเยนะสุขเนขนะจักขมามิหังสาธุสาธุสาธ,สาธุอิติสุข,ขะขะโตอรหังพุทธโธณนะโมพุทธายะปทวีคงคา รมเทวาอินทะเทวาอังคเทวาอาคันตุก,กะเทวตาครุขะเทวาพาลีชัยยะมังคลาอาจาริยังอาจารยะเทวามุนีสิทธิมาตาปิตุโรอโรคะเยนะสุขเขนะจะกมามิหังสาธุสาธุสาธุ อิติสุข,ขะคตโออรหังพุทธโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพรหมเทวาอินทะเทวาอังคเทวาอาคันตุกะเทวตาครุขะเทวาพาลีชัยยะมังคลาอาจาริยังอาจารยะเทวามุนีสิทธิมาตาปิตุโรอโรคะเยนะสุขเขะนะจะะมามิหัง สาธุสาธุสาธุอิติสุข,ขะคตโออระหังพุทธโธนโมพุทธายะปทวีคงคาพรหมเทวาอินทะเทวาอังคเทวาอาคันตุกะเทวตาครุขะเทวาพาลีชัยยะมังคลาอาจาริยังอาจารยะเทวามุนีสิทธิมาตาปิตุโรอโรคะเยนะ สุขเคนะจะขะมามิหังสาธุสาธุสาธ,สาธุอิติสุข,ขะคะโตอระหังพุทธโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพรหมเทวาอินทะเทวาอังคเทวาอาคันตุก,กะเทวตาครุขะเทวาพาลีชัยยะมังคลาอาจาริยังอาจารยะเทวามุนีสิทธิ มาตาปิตุโรอโรคเยนะสุขเขนะจะักมามิหังสาธุสาธุสาธ,สาธุอิติสุข,ขะคขโตอรหังพุทธโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพรหมเทวาอินทะเทวาอังคะเทวาอาคันตุกะเทวตาพรุขะเทวาพาลีชัยยะมังคลาอาจาริยัง อาจารยะเทวามุนีสิทธิมาตาปิตุโรอโรคเยนะสุขเขนะจะักมามิหังสาธุสาธุสาธ,สาธุด้วยอนุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยอนุภาพของพระธรรมด้วยอนุภาพของพระสงฆ์ด้วยอนุภาพของพระตนไตรยทั้งสประการนี้จงโดนบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ข้าพเจ้าขออุทิศบนนุญนี้ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้าให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้าให้แก่เทวดาที่รักษากิจการค้าขายของข้าพเจ้าถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปจงมีแต่ความสุขความเจริญมีอาหารอันดี มีอาพรอันเลิศขอให้ท่านจงมีภพภูมิที่สูงขึ้นและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้วขอจงให้ซึ่งองโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าและขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าเมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้วขอจงโดนบันดาลให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองและคลาดแคล้วปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายจงมีความสำเร็จ ในหน้าที่การงานการเงินการติดต่อการค้าขายขอให้ชนะศัตรูหมู่มานทั้งหลายขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายและขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคลาภอยู่เสมอและสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยเร็วพันเทิน